ำอีกทีหนึ่งว่าอันนี้คือตัวอะไรอ่านว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่มีเด็กพิเศษเนาะ
เด็กพิเศษเอ่อหนูไม่แน่ใจว่าน้องเป็นเด็กพิเศษไหมแต่ว่าเอ่อน้องจะ
มีไหม
เหมือนเขียนไม่ไม่ค่อยได้ค่ะเขียนแบบถ้าเทียบกับคนอื่น เทียบเขียนแบบไม่เป็นตัวถ้าสมมติว่าเราจับแค่
หนูจ๋าจงจำให้ดีเหล้ายาบุหรี่นั้นไม่ดีเราไม่เอา ยักไหล่ส่ายหน้าเราไม่เอา
กรรมของอ่า มูลนิธิใบไม้ปันสุขร่วมด้วยค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนำเสนอเป็นผลงานเลยนะคะ หนูเขียนตามคำบอกจะจะเน้นย้ำซ้ำควรแบบนี้ค่ะของทางมูลนิธิให้เรามาค่ะ
ตั้งแต่เริ่มนี้ก็รู้สึกว่าจะประเมินครั้งที่สองแล้วมั้ง
ค่ะประเมินครั้งที่
เขาจะตั้งกล้องแล้วเขาจะนั่ง เป็นนั่งบอลลูนดูอยู่ที่ของเขาแล้วเราก็ก็จะบอกเราว่าคุณทำผิดคุณทำถูกนะคุณต้องสอนขั้นนี้นะคุณข้ามขั้นนะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็จะบอกว่าก็คือแก้ไขตรงนั้นเลยค่ะแก้ไขตอนที่เราสอนตรงนั้นเลย
เขาจะบอก
คอมเมนต์เลย
ไม่ให้เราข้ามอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะ
คอมเมนต์ทันที
ก็ดีเนาะมีคนช่วยเรียนเนาะขอ มีคนช่วยดูแลอีกทีนึง
เออเหมือนว่าเขาต้องอยู่ใน step เขาแล้วก็คุณจะต้องสอนภาษาไทยเนี่ยวันหนึ่งจะต้องสองชั่วโมงต่อวัน
ไม่เห่า เจ้าแก่ เข้าไปหา จอเอาเจ้า เจ้าโท